ตอนนี้เราก็อยู่ TOT นะครับศูนย์โทรคมนาคมแห่งประเทศไทยเลยนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยครับก็คือที่ขายอุปกรณ์จักรยานเดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันบรรยากาศจักรยานดีครับไม่ร้อนครับ มาโดยมีนัดหมายพรุ่งนี้ว่าไงจักรยานไหมล่ะครับนี่แมวทองนะครับ
ขาดจานหน้าอยู่ครับ
นี่โอ้โหต้องดูหลังร้านนะฮะ หลังอ๋อนี่ <laughs> จานหน้าอันนี้คือจานอันนี้หน้า <laughs> จานหน้าแล้ว <laughs> พี่กุ๊กนะขอเรียกขออนุญาตเรียกพี่กุ๊ก <laughs> ปกติเรียกจะพี่กวางกันใช่ไหมครับ <laughs> นี่โอ้โห
ก็ หลากหลายครับ
นี่ไง
ได้ตั้งแต่จักรยานเด็กน้อยยันทัวริงนะครับ
เจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ร้านน้อยไปหน่อยครับเพราะเข้าใจว่าเรื่องฟ้าเรื่องฝนเป็นเรื่องธรรมชาติเลยครับเรา บังคับอะไรไม่ได้เลย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นบริษัททัวร์จักรยานนะครับ แล้วก็พอจักรยานที่เราจะเคลียร์ที่มันตกรุ่นไปเราก็จะมาขาย
อ๋อ อื
บางคันเราก็ให้สนามฟ้าไปเช่าแล้วพอหมดสัญญาเราก็มา
ม อ๋อนี่นี่นี่อ๋อโอ้โหแจ๋วเลยนะครับนี่ราคาไม่แพง
ครับ
แปดพัน เก้าพัน ของ
จริงๆต่อรองได้อีกนะ
แบรนด์ด้วย โอ้ยเอาแล้วเนี่ยนี่นี่นี่
เป็นเทคทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลยครับเนี่ยครับราคาแปดเก้าพัน
จะจะ
นี่โอ้โหครับ ต่อรองได้ครับไปคุยกับน้องเขาเองติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้าง
อ่าบริษัทสไปโรสนะครับผมสไปโรส
search เลยสไปโรสนะครับโอเค
ใช่ครับผมตามป้ายรถตู้นั่นเลย
รุ่นเยาว์รุ่นเยาว์รุ่นวัยรุ่น <laughs> สวัสดีครับ
นี่มาเป็นนักปั่น
เออ นะก็มาบรรยากาศดีครับสนุกสนานเชิญชวนครับหลายๆท่านที่ กำลังเริ่มปั่นหรือปั่นอยู่แล้วหรือว่ากำลังมาหาของ อ่ามาประกอบจักรยานเป็นกลุ่มนักปั่นรุ่นแรกๆเลยที่ทำให้ผมได้รู้จักคำว่าจักรยานเยอะขึ้นได้มีมิตรภาพได้มีสายสัมพันธ์ที่ดีครับโอ้โหชวนปั่นกันทุกๆวันอาทิตย์เลยสมัยก่อน อ่าสมัยก่อนก็เป็น ได้มีชื่อว่า เก้าสิบเก้า ไบค์นะครับก็ไป เดี๋ยวเราเดินเดินกันต่อ พี่เขาผลิตเอง <laughs>
สวัสดีครับพี่
โอ้ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
โดนแล้ว
เอาไว้ใส่อะไร
ยังยังนึกไม่ออกเลยพี่
เอออ๋อซื้อไปก่อน <laughs> เราก็จะเจอพี่ๆน้องๆโดยแบบเผอิญคนนี้คนขายคนนี้ลูกค้า
สวัสดีครับ
ก็จะแบบก็จะมีสวัสดีครับผมไหมโอ้โห
รถพับห้าคันหมอก
ก็จะมีบรรยากาศก็สนุกสนานนะครับได้เจอเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องกัน
ใช่ครับใช่
เอ้ ย
มาประจำก็เจอคนรู้จักเยอะแยะ
ไม่ตอนนี้มีตอนนี้มี
สวัสดีครับ ซื้อซื้อง่ายขายคล่องครับเอา
โอ้โห
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
รู้จักจากแปดเหลือหกร้อยห้าสิบเลยให้น้องเข้าไป
หกร้อยห้าสิบถูกมากครับเฮ้ยเฮ้ยถูกมากครับ
เอาป่ะ พอแล้วเลย
เฮ้ยถูกมากถูกมาก
ไม่พวกเราพวกเรามาในตลาดนี้มันต้องมั่นใจว่าหาของได้
ขออนุญาตขออนุญาตโชว์หน่อยนี่เฮ้ยนี่หกร้อยกว่าบาทเฮ้ย
โอ้ยโฟมเหรอ
นี่แหละครับบรรยากาศของงานจักรยานนะครับก็ พบปะพูดคุย เพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายก็มีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยครับก็ฝากด้วยครับไหนท่านใดนะครับที่ อยากที่จะปั่นจักรยานมาหาข้อมูลจากที่นี่ได้ครับเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านในนี้หรือสอบถามผมโดยตรงก็ได้ในเรื่องของจักรยานนะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ที่ทุกคนได้มาออกกำลังกายกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ